มันเกลมากเหลือ เกลือใต้ดินมากมี ผ้าไหมดีมากค่า งามสง่าสวนหนองบ่อ ศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่จุมคำ รสหวานล้ำแตงโม อำเภอบรบือ แบ่งเขตปกครองเป็น 15 ตำบล 209 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 18,453 คน อาณาเขตอำเภอบรบือ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเมืองมหาสารคาม ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอนาเชือก ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอวาปีปทุม ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอกุดรัง และอำเภอโกสุมพิสัย ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือตั้งอยู่เลขที่ 59 หมู่ 1 ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือมีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 38 คน ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 2 คน ครูอาสาสมัคร 3 คน ครูกศน.ตำบล 11 คน ครูสรช 14 คน บรรณารักษ์ 2 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสมพร หลงพิมาย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ทิศทางการดำเนินงานของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือมีส่วนร่วมส่งเสริมการพัฒนาสังคม โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยให้นักศึกษาร่วมกันรับผิดชอบ และเห็นถึงความสำคัญในการฟื้นฟูพัฒนาสังคม และชุมชนของตนเอง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเกิดการเรียนรู้บูรณาการความรู้ประสบการณ์และทักษะอาชีพเข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อการพัฒนาสังคม และชุมชน โดยรวมทำให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้นำไปสู่สังคมที่เข้มแข็งมีความเอื้ออาทรต่อกัน และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของสถานศึกษา การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคม แหล่งเรียนรู้ในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือได้แก่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี และสกร.ตำบลทั้ง 15 แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือมีภารกิจที่สอดคล้องกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 3 กลุ่มงานคือ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง 3. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามลำดับ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้นชี้แนะ หรืออำนวยความสะดวกด้วยวิธีการใดๆให้บุคคล สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่ตนสนใจหรือตามความถนัดของตน จัดให้มีและพัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อให้บุคคล สามารถเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รวมทั้งนำความรู้ไปเติมเต็ม ให้แก่ตนเองหรือเกิดประโยชน์ต่อสังคม 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพ ทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดของตน การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของตน ครอบครัวชุมชนหรือสังคม 3. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ มีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษา ในสถานศึกษาหรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาหรืออยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล หรือทุรกันดารหรือไม่มีหน่วยงานอื่นใด ไปดำเนินการเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานตลอดจนส่งเสริมสนับสนุน เพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามศักยภาพของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือได้ดำเนินงานตามนโยบายเพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา